ประสบการณ์ด้านการทำงาน
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีเปิดการแข่งขันกีฬาสี กรีฑาสี ACU Annual Game ครั้งที่ หกสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมการเล่นกีฬาพร้อมสร้างความสามัคคีมีระเบียบวินัย วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีร้อยตรีสรมงคลมงคลศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี กรีฑาสี ภายในงาน ACU Annual Game ครั้งที่ หกสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยเอก ดอกเตอร์สาครกิ่งจันทร์ ศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยภราดา ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี คณะกรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการ คณะครูนักเรียน สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรม ชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสี กรีฑาสี ACU Annual Game ครั้งที่ หกสิบ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อส่งเสริมการเล่นกีฬาให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และเพื่อส่งเสริมความสามัคคี ระเบียบวินัย ความอดทน การเคารพกฎกติกา และการทำงานร่วมกันเป็นทีมอีกทั้งเพื่อให้นักเรียนรักการออกกำลังกาย มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และเจริญเติบโตตามวัย พร้อมทั้งเป็นการคัดเลือกนักเรียนเป็นนักกีฬาตัวแทนของโรงเรียน เข้าร่วมการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นโดยจัดแข่งขันกีฬา แปด ประเภทได้แก่กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาบาสเกตบอล กีฬาเปตอง กีฬาแชร์บอล กีฬาวิ่งเปรี้ยว กีฬาขว้างปา และกีฬาชักเกยอร์ ในการแข่งขันกีฬาได้ดำเนินการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในวันนี้เป็นการแข่งขันขบวนพาเหรด การแข่งขันกรีฑาประเภทลู่ การประกวดผู้นำเชียร์ สแตนเชียร์ และเชียร์ลีดเดอร์ โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬาสี กรีฑาสี ถือเป็นโอกาสอันดีในการส่งเสริมให้นักเรียน เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เจริญเติบโตตามวัย อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังความสามัคคี ระเบียบวินัย ความอดทน การเคารพกฎกติกา และการทำงานร่วมกันเป็นทีมพร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำว่าน้ำใจนักกีฬาและระเบียบวินัยที่นักเรียนได้รับจากสนามแข่งขัน จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนา และสร้างคนที่มีคุณภาพในอนาคต พร้อมขอให้นักกีฬาทุกคนแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และขอให้กองเชียร์ร่วมกันสร้างบรรยากาศแห่งความสุข ความสนุกสนาน และความประทับใจให้กับงานกีฬาสี กรีฑาสีในครั้งนี้ พร้อมให้กำลังใจนักเรียนทุกคน ใช้โอกาสจากการแข่งขันกีฬาในการพัฒนาตนเอง ให้มีทั้งสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่เข้มแข็ง พร้อมเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองสืบไป